ไอหมาขี้เกียจ นี่ก็นี่ก็หมาขี้เกียจป่ะ
ไหนนี่ คิวโก้เลย
ไอฮิวโก้ไงฮิวโก้
เอาอันนี้อันนี้ขี้เกียจแค่เนี้ย
ฮิวโก้หมาขี้เกียจ
<laughs> โอ้โห
ฮิวโก้หมาขี้เกียจ
หมาขยันนอนไปแล้ว
หมาขยันนอนไปแล้ว
เนี่ยนอนหมาขยัน เอ้ย
ก็หมาขี้เกียจ
โอ้ยูโก้หมาขี้เกียจเลยเนี่ย
หมาขี้เกียจก็นอนบนบ้านนี่หมา
อืมเอ๊ะ
ไหนอะ
เอ๊ะ
ไหนคุยให้ฟังหน่อยดิ
เอ๊ะ
เลขออกอะไร หวยออกอะไรหวยออกอะไรก็บอกแม่ดิ
โอ้โห ยูโก้
หวยออกอะไร
โอ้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 ไม่มีอะไร
เดี๋ยว
ไม่มีอะไร
เดี๋ยว
นี่นี่ ก็ไปแกล้ง
เห็นแกกินนะมึงอะเห็นแกกินน่ะ
เอารู้รู้
เห็นแกกินว่ะ
อืมอืม
หมาเห็นแกกินน่ะ
อืม
ชอบกินฝอยทองอ่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้อ่ะกินกาแฟน่ะเอออะไรน่ะนั่นกาแฟ
อืมอ่ายูโก้จะกินกาแฟกับพ่อนะ
เดี๋ยวอันเดียว
เฮ้ย แกแกล้งไงเอ้ยอย่าไปแกล้ง
นอนลงนอนลงนอนดีๆครับผม นอนดีๆครับ
อืม หนึ่งสองสามออกกำลังกายก่อน อืมอืมอืม อืม อืมอืมล็อกแล้ว อืม เออ ดูดิ ดูดิข้างนอกมีอะไรเอาเอานอนคาง เกยคางเลยเอา โอ้โอ้ เอา เอา
ไอหมาเห็นแกกิน จิลูก ลูก กินมือไฟกันกินมือไฟ ถึงมาเอามาสวัสดี
อืม อืมเอาเอาที่เอา
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยโอ้โหมึงขี้เกียจจริงว่ะ เอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้ขี้เกียจอีหลี หมาขี้ขลาดนะฮิโก้ ฮิโก้ครับ ฮิโก้ขี้เกียจไหมสวัสดีครับแบบนี้ก่อน
อืม
สวัสดีครับ
ไปลงไปเลย อืม ยูโก้ มา โอ้ยจอมยุทธยังเงี้ย
จำยุทธมีบาดเจ็บ
<laughs> เอากาแฟช้าหน่อยวันนี้
กัดหลังเขาไว้นู่นนะกัดหลังเขาผม โค้มเขาอย่างเดียวเลยมันตัวเล็กนะแต่มันโค้มเขาอย่างเดียวนะ
อืม
อ้าวน้ำรั่วแล้วไหนนะ
บรรยากาศฟ้าหลังฝนเนาะ สดชื่น เอ้า อ้าว อ้าว ฟ้านี่ โอ้ย
อืม ให้แม่ลืมสิ
รักกันรักกัน อ่ะ ยูโก้กับปีโป้ รักกัน รักกัน
เขาจะกินไอ้เนี่ย
กินอะไร
กินหัวค่ะ
อ๋อ
อ่าเด็กๆเด็กๆกินไหมลูก
อ๋อ
นั่งลงนั่งลง อ่ากินด้วยกัน อ่ะ
อืม
พี่พี่พี่โบนี่นะ
เอานอนกินเลยเอา
พี่โบ อืมนี่พี่โบอืมเป็นปู อ่ะ
อืม
นั่งเป็นระเบียบที่ลูก พี่ปีโป้นั่งลง
โอ้มีที่นอนอย่างดี
อ่ะพี่ปีโป้นั่งลงเดี๋ยวแม่หมันให้ใหม่
เช้าเช้ามันก็มา แบบนี้ทุกเช้า
อืมอืม
ทุกเช้า
อาหารเสริมเขา
เอออาหารเสริมเขา
เดี๋ยวอาหารแมวเขากินอาหารแมวกินอาหารน้องแมว
อันนี้ บางแก้ว นี่เหมือนบางแก้วผสมอาร์เทเชียนนะครับเนี่ย อันนี้พันธุ์เนี่ย
เออแม่ก็ว่าอย่างนั้น
บางแก้วผสมอาร์เทเชียน ไป
น้องน่ารักเลย
เออ เนี่ยอากาศครึมๆสดชื่นกล้วยไม้สดใส โอเค ครับ วันนี้ก็ให้ทุกคนโชคดีนะครับ อัปเดต บ้านสวน นุชฟอร์ไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสวนกันอีกทีนึงเนาะ ครับ อาจจะ อันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมาถ่ายทำบรรยากาศให้พวกเรา นะครับ กับ ชีวิตบ้านสวนนะครับ อยู่กับเจ้าฮิวโก้ นี่ฮิวโก้สุดหล่อดาราของเรา <laughs> เอออ่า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 โอเค โอเค อ่าครับ อ่าไปก่อนนะ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ